มาตรการเยียวยาเกษตรกร ซึ่งก่อนหน้านี้ตรวจสอบบนหน้าเว็บไซต์พบว่าท่านได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาเกษตรกร แต่พอตรวจสอบเข้าไปใหม่อีกครั้งพบว่าสถานะเปลี่ยนเป็นอยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ให้ความเห็นชอบ คืออะไร แล้วจะได้เงินไหมในเมื่อได้รับสิทธิ์แล้ว วันนี้ Esan Zap มีคำตอบติดตามกันในช่องค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ
วันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมมาตามเรื่องเยียวยาเกษตรกร .com นะคะ หลังจากที่ทางรัฐบาลจะปิดโครงการค่ะ ซึ่งมีคุณผู้ชมในช่องสอบถามการรับเงินเยียวยาเกษตรกร หลังจากที่ตรวจสอบสถานะก่อนหน้านี้ว่าได้รับสิทธิ์ แต่พอตรวจสอบเข้าไปใหม่ กลับพบว่าสถานะเปลี่ยนเป็นอยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ให้ความเห็นชอบคืออะไรแล้วจะได้เงินไหม หรือมีหลายคนตั้งคำถามในกลุ่ม Facebook ต่างๆว่า หรือว่าเงินรัฐบาลจะหมดแล้วเหมือนกัน เหมือนกับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ มีคุณผู้ชมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเข้ามาเยอะแยะกันเลยนะคะในช่อง ซึ่งคำถามที่มีการแลกเปลี่ยนกันก็คืออยู่กลุ่มไหน ขึ้นแบบนี้เหมือนกัน เงินหมดหรือเปล่า เงินสูงอายุคนพิการก็ยังไม่ได้เลย เมื่อคุณผู้ชมแจ้งรายละเอียดเข้ามาแบบนี้ Esan Zap ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ ได้ไปตามในส่วนของ Facebook ในกลุ่มต่างๆ เพื่อหาข้อมูลมาให้ได้รับความกระจ่าง และเป็นการหาข้อมูลนะคะคุณผู้ชม ส่วนรายละเอียดอื่นนั้น เราต้องรอติดตามในส่วนของข้อมูลข่าวสารทางราชการอีกครั้ง แต่ว่าข้อมูลที่ทาง Esan Zap ได้มานะคะ เป็นการแลกเปลี่ยนการตอบจากคุณผู้ชม แล้วก็มีการถามตอบกับหน่วยงานที่รับผิดชอบ ซึ่งเรามาดูรายละเอียดกันค่ะว่าถ้าขึ้นแบบนี้ข้อความจะได้เงินหรือเปล่า หรือว่าเราต้องทำใจในส่วนของรัฐบาลจะหมดเงินเยียวยาเกษตรกรให้เราแล้ว เมื่อ Esan Zap เข้าไปติดตามข้อมูลข่าวสารมาตรการเยียวยา 5,000 บาทสำหรับเกษตรกรนะคะ พบว่ามีการโพสต์ข้อความว่าก่อนหน้านี้ทำไมบอกว่าได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา แต่พอมาวันนี้ทำไมเป็นแบบนี้พร้อมขึ้นแคปชั่นข้อความว่าอยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ให้ความเห็นชอบ เมื่อมีการโพสต์ข้อความนี้ลงกลุ่มนะคะ ก็มีคุณผู้ชมร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามามากมาย ไม่ว่าอยู่กลุ่มไหนคะ เปลี่ยนหัวหน้าครัวเรือนครับ ค่ะ กลุ่มเดียวกันเป็นกลุ่มที่ทุกคนได้รับข้อความนี้เช่นเดียวกัน หรือว่าบางท่านก็ร่วมแสดงความคิดเห็นเหมือนกันนะคะ ว่าอยู่กลุ่มที่ 3 ก็เป็นค่ะ กลุ่มที่ 3 คือกลุ่มเพาะปลูกนะคะ คุณผู้ชม ราคามันหมายความว่ายังไง รัฐบาลน่าจะออกมาอธิบายกันหน่อยนะคะทำให้ประชาชนงง รอมาตั้งนานสุดท้ายก็ไม่ได้อะไร ไม่รู้ว่าจะได้หรือว่าต้องให้รอต่อไปกันแน่ ขึ้นแบบนี้เหมือนกัน ขึ้นแบบนี้เหมือนกัน และมีอีกหนึ่งท่านนะคะ และก็มีคุณผู้ชมอีกหนึ่งท่านนะคะ แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้รับการตอบรับแคปชั่นนี้คือ คำตอบค่ะคือ 15 กันยายนนี้ปิดโครงการค่ะ คือยึดสิทธิ์คืนจ้า เมื่อได้อ่านข้อความนี้
ค่ะ
Esan Zap ตกใจเลยค่ะ เลยหาคำตอบได้ว่าเป็นเพราะอะไรเรามาดูกัน คุณผู้ชมท่านนี้นะคะ
ค่ะ
ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการถามผ่านทาง เฟซบุ๊กเศรษฐกิจการเกษตรนะคะ คุณผู้ชมเรามาดู เธอถามคำตอบเข้าไปนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าทาง ดิจิตอล DOAE นะคะ ตอบกลับมาว่าแต่เนื่องจากเป็นการเปลี่ยนหัวหน้าครัวเรือนที่มีการเปลี่ยนแปลงจากคนเดิมมาเป็นคนใหม่ด้วยเหตุเสียชีวิต จะต้องรอทางมติคณะครม.ใหม่ เกษตรกรรายเดิมเป็นเกษตรกรกลุ่มที่ 1 กลุ่มที่ 1 นะคะ ส่งรายชื่อไปก่อนที่จะมีการและเธอก็ถามกลับไปนะคะว่าคิวที่จะรอการโอนสำหรับคนได้รับสิทธิ์แต่ว่าสถานะเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ คิวถึงวันที่ 15 กันยายนนี้ถ้าไม่มีมติก็คือไม่ได้ใช่ไหมคะ หมายถึงว่ามติคณะครม.นะคะคุณผู้ชม ทางดิจิตอล DOAE นะคะ ก็ตอบกลับมาว่าใช่ค่ะ ถ้าไม่มีมติครม.ก็จะต้องยึดตามหลักเกณฑ์เดิมว่า แม้จะได้รับสิทธิ์แต่เป็นการเปลี่ยนหัวหน้าครัวเรือน เนื่องจากรายเดิมส่งไปแล้วหรือไม่เข้าเกณฑ์ตามมาตรา 33 ข้าราชการบำนาญทางธนาคารธกส.ก็จะไม่โอนเงินให้ค่ะ แล้วเธอก็ตอบกลับว่าขอบคุณค่ะ หลังจากโพสต์ข้อความนี้ลงไปก็มีคุณผู้ชมร่วมแสดงความคิดเห็นออกมาเหมือนกันนะคะว่า สรุปถ้าได้ก็คือภายในวันที่ 15 ถ้าหลังจากนั้นไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ ตรงนี้ทางเกษตรดิจิตอลก็ตอบกลับมาว่า ตรงนี้ยังไม่สามารถตอบได้ชัดเจนค่ะ หากมีมติครม.ออกมาก็อาจจะขยายเวลาต่อไปค่ะเนื่องจากกรมส่งเสริมการเกษตรเป็นผู้รับผิดชอบในการส่งชื่อให้กับทางธนาคารธกส.ให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังในส่วนของการเกษตรคัดกรองอีกครั้ง แนะนำเกษตรกรโทรสสก.อีกทางก็ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้จะตอบเหมือนกันว่ารอคิวในส่วนของครม.อนุมัติก่อนค่ะ เมื่อมีข้อความนี้โพสต์ออกไปนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมก็ได้เข้ามาถามตอบสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์ก่อนหน้านี้ แต่ว่าสถานะเปลี่ยนอยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ให้ความเห็นนะคะ สรุปนะคะคุณผู้ชมหลังจากที่มีเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์คุณผู้ชมนะคะ มีการโพสต์ข้อความเข้าไปถามในส่วนของดิจิตอล DOAC หรือว่าเศรษฐกิจการเกษตรเนี่ยนะคะคำตอบก็คือคนที่ได้รับสิทธิ์ก่อนหน้านี้ว่าได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาเกษตรกร แต่ว่าตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งกลับพบว่าอยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ให้ความเห็นชอบ และจะมีการโอนเงินเยียวยาในรอบวันที่ 15 กันยายนที่จะถึงนี้นะคะ คุณผู้ชมถามว่าถ้าไม่ได้รับเงินโอนเข้าบัญชี และไม่มีมติครม.คือไม่ได้เงินเยียวยาใช่ไหมคะ แล้วทางกระทรวงเกษตรดิจิทัลตอบกลับมาว่า ใช่ค่ะ ถ้าไม่มีมติครม.ก็จะต้องยึดหลักตามเกณฑ์เดียวว่า แม้ท่านจะได้รับสิทธิ์ แต่เป็นการเปลี่ยนหัวหน้าครัวเรือนหรือว่าในเกณฑ์อื่นๆ เนื่องจากรายเดิมส่งเงินไปแล้วหรือไม่เข้าหลักเกณฑ์ตามมาตรา 33 เข้าหลักเกณฑ์ข้าราชการบำนาญข้าราชการประกันสังคม ทางธนาคารธกส.ก็จะไม่โอนเงินเข้าบัญชีให้ค่ะ และทางเจ้าหน้าที่เศรษฐกิจการเกษตรก็ตอบกลับมาอีกว่า ตรงนี้ยังไม่สามารถตอบได้ชัดเจนค่ะ หากมีมติครม.ออกมาก็อาจจะขยายระยะเวลาต่อไปค่ะ เนื่องจากกรมส่งเสริมการเกษตรเป็นผู้รับผิดชอบ แนะนำให้ทางเกษตรกรเนี่ยนะคะที่ได้รับสิทธิ์โทรสอบถามในส่วนของสสก.อีกทางก็ได้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้น่าจะตอบเหมือนกันว่าต้องรอมติคณะครม.ก่อนเท่านั้น นี่ก็คือข้อมูลข่าวสารอัปเดตล่าสุดสำหรับเยียวยาเกษตรกรสำหรับคนได้รับสิทธิ์แต่สถานะเปลี่ยนนะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นฟังคลิปนี้ให้จบจะรู้ว่าตัวเองต้องอยู่ในสถานะไหน อยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ให้ความเห็นชอบ อาจจะได้เงินหรืออาจจะไม่ได้เงิน เพราะว่าอาจจะมีการปิดโครงการเยียวยาเกษตรกร ถ้าหากคุณผู้ชมร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ เจอกันในคลิปหน้ากับข่าวสารดีๆที่นำมาฝากทุกๆครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ